สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านพี่น้อง ผู้รักความยั่งยืนด้านการเกษตร และที่สำคัญรักความก้าวหน้า รักที่จะให้ผลผลิตของท่านนั้นเพิ่มเติมจำนวนมากขึ้น วันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนหรือมิสเตอร์เวอร์แพนอยู่ที่นี่ครับหมู่เจ็ด บ้านปงซีตำบลตกพรมอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี มาติดตามผลการทำงานของคู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซาน วันนี้ครับมาเจอวัยรุ่น นะครับที่เรียกกันว่าใส่ใจนะครับที่จะมาทำการเกษตร เธอไม่ธรรมดาครับเพราะเธอนั้นมาดูแล สวนโดยเฉพาะมังคุด และสวนทุเรียนของคุณป้า เป็นอย่างไรนั้นมาดูว่าเด็กยุคใหม่ ใช้คู่หูมหัศจรรย์ในวัย ยี่สิบสี่ ปีเป็นอย่างไรมาเจอกับเธอกันเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหมีชื่อว่าอะไรครับเจ้าของสวนคนสวย
ชื่อโมค่ะ
ชื่อโมนะครับชื่อจริงแหละครับ
มนัชนกผลมากค่ะ
มนัชนดผงมากนะครับ แล้วก็ ทำอย่างไรถึงได้มาดูสวนที่นี่ครับ
ก็ ก็เป็นลูกหลานเขาก็อยู่ที่นี่มาตลอดอยู่แล้วนะคะ
ลูกหลานของใครครับ
เป็นลูกหลานของคุณป้าวิไลอะค่ะ
คุณป้าวิไลนะครับ
ค่ะ
คุณป้าวิไลเลยชื่อเล่นว่า
ป้าเล็กค่ะ
ป้าเล็กนะครับมาดูแลสวนป้าเล็ก
ป้าเล็ก
ตรงนี้ที่หนูมาดูแลเนี่ยนะครับ มันมีมังคุดกับทุเรียนเห็นว่าปนกันอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มังคุดสักกี่ต้นกันครับเนี่ย
ก็รวมๆแล้วก็ประมาณห้าร้อยต้นค่ะ
ห้าร้อยต้นเป็นมังคุดอายุกี่ปีครับประมาณ
ประมาณยี่สิบปีได้นะคะ
ยี่สิบปีเรียกว่าหนูเกิดมาก็เห็นเลย
เห็นเลยค่ะ
ยี่สิบปีแล้วทุเรียนล่ะครับ
ประมาณสามสิบสี่สิบปีได้นะคะ
สามสิบสี่สิบปีเรียกว่าเราตัวเล็กๆเราก็เห็นต้นมันใหญ่แล้ว
ค่ะ เห็นบรรยายแล้วค่ะ
ครับมันมีสักกี่ร้อยต้นครับเนี่ย
ประมาณเจ็ดร้อยต้นค่ะ
เจ็ดร้อยต้น
ค่ะ
มังคุดประมาณห้าร้อยต้น
ห้าร้อยค่ะ
โอ้โหนี่แปลว่าหนูมาดู คลุกคลีอยู่กับสวนนี่มาโดยตลอด
ใช่ค่ะ แต่เด็กเลยอะค่ะ
แต่เด็กเลยก็วิ่งเล่นกันในนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วได้เข้ามาดูแลสวนเนี่ย นะครับตั้งแต่ปีไหนที่ดูแลจริงจังเลยอะ
จริงจังเลยก็เมื่อปีที่แล้วค่ะ ตั้งแต่เรียนจบมาก็กลับมาทำสวนเลย
ก่อนหน้านั้นเห็นคู่หูมหัศจรรย์เนี่ย เห็นมาก่อนไหมตอนที่ป้าทำอะ
เห็นมาก่อนแล้วค่ะ ประมาณสี่ปี สี่ปีกว่าๆได้แล้วค่ะ
สี่ปีแล้วเห็นว่าป้าใช้ตัวนี้อยู่
ค่ะ ใช่ค่ะ
หนูก็เดินตามรอยป้าเลย
ใช่ค่ะ
ตอนนี้หนูมาดูในสวนที่เป็นสวนของต้นตระกูลของเราเนี่ย
ค่ะ
โดยเฉพาะมังคุดเนี่ย นะครับขออนุญาตที่มังคุดก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
มังคุดเนี่ยมันจะต้องดูแลยังไงครับในการดูแลตั้งแต่ต้นที่มันยังไม่ได้ ออกดอกออกผลเนี่ยเราเริ่มดูแลยังไงเดือนไหนครับ
ดูแลก็เริ่มแบบฉีดยาแบบเปิดตาดอกอะไรประมาณนี้นะคะ
ครับ
ก็ประมาณกันยาตุลาเป็นต้นมาค่ะ
ครับ
สิงหากันยาตุลา
เพื่อจะเปิดตาดอกเขา
ใช่ค่ะ
สิงหากันยาตุลามาเรื่อยนะฮะ
มาเรื่อยๆค่ะ ก็ฉีดแบบว่าสะสมอาหารมาเรื่อยๆ
ครับ ครับ
ค่ะ แล้วก็พอเขาออกดอกก็
เขาออกดอกเวลาไหน
มกรากุมภาได้นะคะ ถ้าเริ่มเริ่มจริงๆก็น่าจะเป็นมกราค่ะ
มกราก็เริ่มออกดอก
ใช่ค่ะ ชุดแรก
เรา เราชุดแรก
ค่ะ
ตอนที่หนูดูแลตั้งแต่ตุลากันยาอะไรมาในกันยาตุลาพฤศจิกาธันวาอะไรเนี่ย
ค่ะ
ใช้คู่หูนี่เข้าไปทำงานอย่างไรครับ
ก็ใช้บำรุงใบ บำรุงต้นแล้วก็เปิดตาดอก พอเวลาออกเปิดตาดอกออกดอกแล้วนะคะ ออกลูกมาเราก็ฉีดพ่นลูกอะค่ะ เพื่อลูกก็จะผิวมันแล้วก็ลูกใหญ่
ตอนนี้เราใช้อัตราส่วนยังไงครับ
ก็ใช้หนึ่งขวดหนึ่งซองค่ะ
ครับ
ต่อน้ำหนึ่งพันลิตร
พันลิตร
ค่ะ
แล้ววิธีการนั้นก็คือระยะเวลากี่วันครั้งครับ
เจ็ดวันครั้งค่ะ
ตลอดมาเลย
ใช่ค่ะ ตลอดมาค่ะ
สม่ำเสมอมาเลย
สม่ำเสมอค่ะ จะมีช่วงที่ฝนตกก็น่าก็จะเป็นสิบวันครั้ง ถ้าเกิดฝนตกอะค่ะ
ออกก็เว้นสุเว้นฝนไปหน่อยหนึ่ง
ใช่ค่ะ เพราะว่าฉีดไม่ได้
ฉีดไม่ได้ก็หมายความว่ามังคุดเนี่ยเราใช้คู่หูมหัศจรรย์เกือบตลอดเวลาเลย
ใช้มาตลอดเลยค่ะ
ตอนนี้พอช่วงที่ที่เราใช้เนี่ยนะครับช่วงที่มีผลเนี่ยเราจะใช้หนักขนาดไหนครับพอมันมีผลแล้วติดผลแล้วเนี่ย
ติดผลแล้วก็เจ็ดวันครั้งค่ะ เพราะว่าจะใช้เจ็ดวันครั้งมาตลอด เพราะว่าจะถ้าเกิดเราเว้นระยะห่างนาน จะผิวจะเป็นขี้กาก ผิวจะไม่สวย ถ้าเกิดเราใช้มาตลอดสม่ำเสมอ ผิวก็จะสวย ลูกก็จะโตค่ะ
นี่ขณะที่กำลังเก็บกันอยู่เนี่ยนะครับสีของลูกมันเวลาเก็บนี่เก็บยังไงครับ
ก็จะเป็นสายเลือด ห้าจุดหก จุดขึ้นไปอะค่ะ
อ๋อเป็นจุดจุดสายเลือด
ก็คือเก็บ ใช่ค่ะ เป็นจุดสายเลือด อย่างจุดสองจุดก็จะน้อยไปค่ะ
น้อยไป
ค่ะ
ห้าจุดหก จุดนี้กำลังดีเลย
ใช่ค่ะ
ก็หมายความว่าพอ ห้าจุดหก จุดเนี่ยเขาก็จะรู้คนที่เขาเก็บเขาสักเข้าใจ
ใช่ค่ะ เขารู้ค่ะ
ตรงนี้พอไปส่งตลาดแล้วมันอยู่ได้สักกี่วันครับที่จะสุกไปรับประทานพอดี
โอ้ถ้าเกิดเป็นสายเลือด ห้าจุดหก จุดเลยก็น่าจะเป็น เจ็ด วันขึ้นไปอะค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นสายเลือดแล้วก็มีสีชมพูชมพูด้วยก็ ห้า วันก็จะทานได้ค่ะ
อ๋อ ถามนิดหนึ่งเจ็ดร้อยต้นเนี่ยมังคุดเนี่ยมันกิโลละเท่าไหร่กันครับขายจากสวนเราไปเนี่ย
ถ้าถ้าเป็นชุดแรกอะจะอยู่ สองร้อย ยืนพื้นเลย สองร้อย ก่อนค่ะ
กิโลละสองร้อย
จะมีมากกว่านั้นแต่ก็อยู่แค่ไม่กี่วัน สองร้อยห้าสิบ สองสามวันก็ลงมา สองร้อย
อ๋อ
แล้วก็ลงมาเรื่อยๆ ลดลดหลั่นตามตามเขาเรียกอะไรนะจำนวน
ของตลาดที่เขามีเยอะขึ้น
ใช่จำนวนของตลาดที่เยอะขึ้นใช่ค่ะ
อืมโอ้โหกิโลละสองร้อยชุดแรก
ใช่ค่ะ
เราเนี่ยในฐานะที่ว่าใช้คู่หูมาก่อนเนี่ยชุดแรกของเราเยอะไหม
เยอะค่ะ ก็ชุดแรกอย่างคนอื่นเขาได้แบบลังสองลังที่สวนก็สิบลังขึ้นค่ะ
สิบลังเนี่ยลังละกี่กิโลครับ
ลังละยี่สิบกิโลพื้นฐานเลยละกันค่ะ
โอ้แล้วที่สำคัญมันออกกี่ชุดครับมังคุดเนี่ย
จะมี สามชุดแต่ชุดสามก็จะน้อยมากอะค่ะ ชุดสองคือจะเยอะค่ะ
ชุดสองนี่จะทั่วไปแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ชุดหนึ่งนี่ถือว่าเป็นการที่เราเงินเข้ามาเต็ม
ใช่ค่ะ
เราก็จะเยอะกว่าสวนอื่น
ใช่ค่ะ
โอ้โห นี่เราจะเก็บตั้งแต่ชุดที่หนึ่งจนไปถึงชุดที่สามเนี่ย นานกี่เดือนครับ
สามเดือนได้นะคะ
สามเดือน เราก็สามารถอยู่ยงคงมาได้สามเดือนเลย
ใช่ค่ะ
และระหว่างเก็บไปนี่ได้พ่นไหมครับคู่หูมหัศจรรย์
ช่วงเก็บนี่ก็จะพ่นแค่ตอน ก่อนหน้าเก็บอะค่ะ เพราะช่วงเก็บก็จะไม่ได้พ่นแล้ว เพราะว่าลูก เก็บเก็บได้แล้ว
อ๋อ
คือไม่ต้องพ่นแล้วค่ะใช่ค่ะ
เก็บเดือนแล้วไม่ต้องพ่นแล้ว นี่เราเริ่มเก็บชุดหนึ่งมาตั้งแต่ต้นเดือนใช่ไหมครับ
ต้นเดือนมิถุนาค่ะ
ต้นเดือนนี้เอง
เอ้ย ไม่ใช่ต้นเดือนพฤษภา
อ๋อนี่ต้นเดือนพฤษภาแล้ว
ใช่ค่ะ
นี่กำลังอยู่ในชุดสอง
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่อยู่ในชุดสองนะครับที่ผมถ่ายทำอยู่นี่นะครับและถามจริงๆครับว่าเราใช้อย่างอื่นร่วมไหมครับในมังคุดเนี่ย นอกจากเวอร์แพนเวอร์แพนกับเดซานแล้วเนี่ย
ไม่ใช้เลยค่ะ ใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลย
ใช้ตัวเดียวเลย
ใช่ค่ะ
โรคแมลงของมังคุดเขาเยอะไหมครับ
มังคุดไม่เท่าไหร่ค่ะ ไม่ไม่ไม่ค่อยเยอะค่ะ
ไม่มีโรค
ค่ะ
โรคที่พบส่วนใหญ่เป็นอะไรครับ
จะเป็น เขาเรียกอะไรนะ ตูดจีบ แล้วก็ขี้กาก
ขี้กากซึ่งก็มันไม่ได้ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ใช่ไหมครับ
ไม่มีค่ะ พอฉีดไคโตซานแล้วไม่มีค่ะฉีดเวอร์แพนแล้วไม่มีค่ะ
ไม่มีเลย แล้วก็เราเราไม่ต้องบำรุงอะไรอย่างอื่นเลย
ก็มีรดน้ำใส่ปุ๋ยตามปกติทั่วทั่วไป
ตามปกติ ทางดินนะ
ใช่ค่ะ ทางดิน
ยุ่งยากไหมครับในการใช้คู่หูมหัศจรรย์
ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เพราะมีแค่สองตัวค่ะ
เหมาะกับคนยุคใหม่อย่างเราไหม
เหมาะค่ะ เพราะสะดวกสบายแล้วก็ประหยัดงบประมาณ
โอ้โห
ค่ะ
แล้วหนูได้ได้เข้าไปศึกษาแล้วดูแล้วจากการเห็นของหนูเนี่ย ในเชิงของคนรุ่นใหม่เนี่ยต่อมังคุดเนี่ย เรามองยังไงครับที่อยากจะบอกคนที่ปลูกมังคุดอะว่ายังไงบ้าง
ก็ ตอนแรกก็ที่ยังไม่เคยเข้ามาทำนะคะ ก็คือไม่ค่อยได้สนใจอะค่ะแต่พอเข้ามาทำแล้วก็รู้สึกว่า
ครับ
ดีดีมากดี แล้วก็ประหยัดประหยัดค่าใช้จ่ายค่ะ
ครับ
ช่วย เหมือนช่วยได้ทุกอย่าง คือเราประหยัดก็คือก็คือใช้ใช้ตัวนี้ตัวเดียวจบ
อ๋อ อืม
ประหยัด
แล้วและที่สำคัญ ในอดีตเนี่ยเราเราเคยเป็นที่เรียกว่าเห็นเขาใช้ส่วนใหญ่เป็นเคมีเยอะๆและเป็นยังไง
ใช่ค่ะ เคมีเยอะๆค่ะ ใช้หลายตัวมาก ไปตรวจสารเคมีในร่างกายกันทุกปีค่ะ ก็สารเคมีในร่างกายเยอะ
ตั้งแต่เราใช้ตัวนี้เรารู้สึกเป็นไงครับ
ก็ดีขึ้นนะคะ เหมือนกลิ่นไม่แรง ไม่มีกลิ่นด้วยค่ะ กลิ่นไม่แรง แต่ถ้าเกิดเป็นสารเคมีก็จะแบบมีกลิ่นเหม็นมาก ค่ะ
อืมก็รบกวนเราเนาะ
ใช่ แสบจมูกค่ะ
ครับอันนี้ก็ในส่วนของมังคุดนะครับสอบถามน้องโมแล้วว่านี่เฉพาะเรื่องมังคุดเธอก็อธิบายเพราะว่าทำจริง ลงมือจริงอยู่กับเขามานาน ผมขออนุญาตในฐานะที่เห็นต้นทุเรียนต้นเก่าต้นแก่เรียกว่าโตมาเนี่ยเป็นรุ่นคุณตาคุณยายของเราแล้วก็ว่าได้
ค่ะ
เพราะอายุ สี่สิบห้าสิบ ปีละ ในส่วนของทุเรียนที่นี่เป็นทุเรียนสายพันธุ์อะไรครับ
เป็นส่วนใหญ่เลยนะคะจะเป็นหมอนทองแล้วก็จะมีก้านยาว
ครับ หมอนทอง
พวงมณี
อืม
ทองย้อย ชะนี
อ๋อนี่เป็นสวนแบบโบราณเลย
ใช่ค่ะ
มีทุกสายพันธุ์อยู่ในนี้เลย
ใช่ค่ะ
แล้วตอนที่หนูตอนเด็กๆที่ยังไม่เจอคู่หูเนี่ยนะครับตอนที่หนูเป็นวัยรุ่นอ่ะความสมบูรณ์มันแตกต่างกับการใช้คู่หูหรือยัง
แตกต่างค่ะ เพราะว่าสารเคมีก็เหมือนกับว่าต้นเน่าอย่างเงี้ย
อ่า
อ่า ต้นเน่า สารเคมีก็คือรักษาแค่เปลือกนอกใช่ไหมคะ
ครับ
มันก็จะมาถามว่ามัน มันแห้งไหม มันแห้งแต่เหมือนกับว่าสารเคมีมันเยอะ ต้นมันรับ รับสารเคมีไม่ไหว
อื
ค่ะ
ม
ก็เหมือนกับว่าก็แห้งตายไปเรื่อย
พอหนูเริ่มเข้ามาดูแลทุเรียนด้วยเนี่ยผมพาดมาตรงนี้เลยกันแล้วกัน
ๆ ได้ค่ะ
พอรู้จักคู่หูมหัศจรรย์แล้ว
ค่ะ
ตอนที่หนูเข้ามาเนี่ยใช้กับทุเรียนแบบไหนครับ
ใช้ทุกอย่างเลยค่ะ ราดโคน ฉีด ฉีดต้น ฉีดใบ ฉีดดอก ฉีดลูก ใช้ทุกอย่างเลย
อัตราส่วนยังไงครับ
อัตราส่วน หนึ่งขวดหนึ่งซองต่อน้ำพันลิตรเหมือนกันค่ะเหมือนกันค่ะ
เหมือนกัน แล้วก็ฉีดต้นใบใช่ไหมครับดอก
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ตอนบำรุงที่มันยังไม่มีดอกอะ
ค่ะ
เราเห็นความแตกต่างไหมครับหลังจากฉีดไปแล้ว
แตกต่างค่ะ ถ้าช่วงที่ตัดลูกเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ปกติต้นจะโทรม แต่พอตัดลูกแล้ว แล้วเราสะสมอาหารมาก่อนหน้านั้น คือเราฉีดตัวนี้มาตลอด
กี่วันครั้งครับ
เจ็ดวันครั้งเหมือนกันค่ะ
โอ้โห
ต้นก็ไม่โทรม พอตัดลูกแล้วต้นไม่โทรมก็เป็นใบงามๆเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วพอช่วงที่เขาเรียกอะไร ทำใบ
ครับ
ทำใบอะค่ะ ใบก็จะเขียว เขียวเข้มมันใบใหญ่ เขาเหมือนกับว่าเรียกว่าทุเรียนแบบกำลังดี ก็พร้อมที่จะออกดอกเร็วโดยที่ไม่ต้องทำสารค่ะ
อืม ครับ อ๋อ
ใช่ค่ะ ทุเรียนที่สวนไม่ได้ทำสารเลยค่ะ
ไม่ทำสารแล้วก็ออกทุกสายพันธุ์ที่เรามีอยู่เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ออกชุดแรกด้วย แต่ก็มากน้อยแล้วแต่สภาพอากาศ
เลยครับ
ใช่ค่ะ
ก็ยังมีชุดแรกออกมาให้เราได้เห็นเงินที่มีจำนวนมากกว่าผู้อื่นด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เรียกว่ากำไรเห็นเห็น
ค่ะ <chuckles>
นะครับแล้วพอชุดสองชุดอะไรต่อมันมีกี่ชุดครับในทุเรียนของเราเนี่ย
สาม สามสี่รุ่นนะคะ แต่รุ่นสี่นี่จะน้อยมากที่จะมีรุ่นสามก็น้อยละ จะมีเยอะๆก็คือรุ่นสองชุดสอง
รุ่นสองชุดสองนะฮะ
ที่เยอะ
ผมมาถามนิดนึงลูกมันเป็นยังไงครับบางคนก็บอกว่าเวลาถ้าหมอนทองมันต้องก้นสวยๆ
ห้าภูเต็ม
ห้าภูเต็มอะไรเงี้ย
หัวไม่จีบ
แล้วเออของเราเป็นอย่างนั้นไหมครับ
ค่ะ ไม่เป็นค่ะ ก็ห้าภูเต็มลูกสวยแต่จะมันก็ต้องมีบ้างที่แบบบิดเบี้ยวสี่ภู
ลูกสวย ครับ
แบบข้างนึงอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีบ้าง
แต่ของเรานี่ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่สวยค่ะ
สวยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อย่างว่ารสชาติเป็นไงครับ
หวานมันอร่อยค่ะ
อร่อยนะครับ
ค่ะ
ทุกสายพันธุ์เลย
ทุกสายพันธุ์ค่ะ
โดยเฉพาะก้านยาวนี้น่าจะอร่อยกว่าเพื่อนนะ
ค่ะ ก้านยาวเขารสชาติดีของเขาอยู่แล้ว
<laughs> ก็เรียกว่าตรงตามสายพานถูกใจเรา
ใช่ค่ะ
คนมาซื้อนี่เขาพูดยังไงบ้างครับ
เขาก็บอกว่าลูกสวยคัดง่าย เพราะว่าเราจะขายแบบเหมา
อ๋อ
ค่ะ แผงแผงมาตัดเหมาเงี้ย
แผงมาตัดเหมา
ใช่ค่ะ
พูดคำว่า
ลูกสวยคัดง่ายก็ส่วนใหญ่จะเป็นเบอร์สวย
ลูกสวย คัดง่าย
เบอร์ตกไซส์เบอร์ล่างจะน้อยจะเป็น เอ บี ซี ส่วนใหญ่
อ๋อ
ค่ะ
เรียกว่าตกไซส์น้อยมากแล้วก็ ปัญหาต้นทุเรียนที่มันมีอายุเยอะๆอย่างเนี้ย ปัญหามันมีอะไรบ้างครับ
ก็มี
โรคภัยไข้เจ็บเขามีไหมครับ
ช่วงนี้ก็จะเป็นเพลี้ยนาสารกินใบที่เป็นขาวๆขาวๆแต่ก็ฉีดฉีดยาไปแล้วเพิ่งฉีดเพิ่งฉีดเสร็จไปวันนี้เองค่ะ
ฉีดคู่หูไป
ใช่ค่ะ
อ๋อเพิ่งฉีดวันนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วเรามีทุเรียนเล็กด้วยเหรอครับ
มีทุเรียนเล็กค่ะ
กี่ปีครับจึงอีกแปลงหนึ่งอะ
มีสามปีสี่ปี ปีหนึ่งสองปีก็มีค่ะ เพราะมันหลายแปลงบางปีแปลงแปลงเล็กเพิ่งปลูกเมื่อปีที่แล้วสองปี แล้วก็มีแปลงใหญ่กระดุมสี่ปีสามปี แล้วก็มีอีกแปลงหนึ่งเป็นหมอนสองปีสามปี
โอ้ใช้คู่หูหมดเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โห แล้วเอาไปถุงทุเรียนเล็กบ้างเมื่อกี้ทุเรียนใหญ่เราก็บำรุงไปตามนี้
ใช่ค่ะ
ทุเรียนเล็กเหล่านั้นน่ะเราดูแลบำรุงยังไง
ใส่ปุ๋ยเขาแล้วก็ พ่นใบ
ใช้ตัวนี้
ใช่ค่ะ
พ่นใบ
พ่นใบใบงามมาก
แล้วครับ
ใช่ค่ะ ทรงพุ่มสวยเลยค่ะ
แล้วครับ
จริงๆสวย
โอ้เดี๋ยวจะต้องลงไปถ่ายละเอาเป็นว่าช่วงนั้นบำรุงเหมือนกันเจ็ดวันครั้งเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ใบสวยมาก
ใช่ค่ะ
ท่านพี่น้องคงจะเห็นกันนะครับในขนาดนี้เออถามจริงๆคู่หูนี่มันมันมันต้นทุนมันสูงไหมในการใช้
ต้นทุน
กับเจ้าอื่นๆเขาที่เราเคยเห็นมา
ต้นทุนน้อยค่ะ ต้นทุนลดลงกำไรเพิ่มขึ้น เพราะว่าใช้ตัวนี้ ประหยัดต้นทุน
ประหยัดต้นทุน
ใช่ค่ะ
โอ้เรียกว่า ถ้าถามเรื่องต้นทุนก็ถ้าใช้ขนาดนี้ก็ถือว่าบำรุงต่อเนื่อง
ใช่ค่ะ
ถ้าโดยทั่วไปก็น่าจะสูงขึ้น
ใช่ค่ะ
เพราะเขาต้องใช้อย่างอื่นแต่อันนี้ใช้และต่อเนื่องต่อเนื่องสะสมไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่ครับทุกคำคำว่าใช่ค่ะของเธอนั้นทำให้ผมเห็นแล้วว่าเกษตรกรมีทางออก มีทางเลือกที่สำคัญทางนี้เป็นทางเลือกที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเกษตรกรยุคใหม่วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องโมเป็นอย่างสูงครับที่ได้ให้ความรู้แก่ผมและก็เพื่อนๆพี่น้องการเกษตรขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ท่านที่เคารพครับ ผมขออนุญาตบอกท่านว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ถ้าท่านเกิดมาแล้วเป็นนักการเกษตร หรือท่านกำลังหันมาทำการเกษตร คู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานคือคำตอบที่ทุกท่านต้องรีบรับเอาไปและนำไปใช้เพื่อให้ทุกท่านนั้นมีความสุขกับการที่ท่านจะยืนหยัดบนการเกษตรที่ยั่งยืนครับวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เวอร์แพนใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้
ใช้ ใช้